ดูนะครับ ก็ไม่กระตุกอะไรเลย ก็เลื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ผมปรับภาพสูงสุดนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ใครเป็นสาย content creator นะครับ เอามาถ่ายวิดีโอลง YouTube ลง Facebook ลง TikTok คือมันดีมากๆ ไม่มีหน่วง ไม่มีกระตุกเลยครับ คือเล่นได้ลื่นไหลอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมฝัง CPUMe นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว iPhone สิบเอ็ด นะครับ ว่า
จะยังใช้ดีหรือเปล่าในปี
Okay.
สองพันยี่สิบสอง นะครับ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้ก็มีการเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้านับกันจริงๆก็ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเกือบ สาม ปีแล้วนะครับที่ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เปิดตัวมา
ก็คือ iPhone ของผมเครื่องนี้นะครับ มันเป็นกล่องเก่านะ เนี่ยกล่องเก่าจะดูง่ายๆเลยครับ มันคือกล่องใหญ่ กล่องเก่าเนี่ยมันจะต่างกับกล่องใหม่ที่มีขายในตลาดตอนนี้คืออ่าตัวกล่องเก่าเนี่ยเขาจะแถมเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัว ห้า วัตต์กับสายชาร์จรุ่นเก่ามาให้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่สายชาร์จแบบ fast charge แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องใหม่แล้วเนี่ยเขาจะตัดตัวอะแดปเตอร์ออกไปนะครับ แล้วก็จะให้เป็นสายชาร์จที่เป็นสาย fast charge มาแทน แต่ว่าเราก็ต้องไปซื้อตรงอะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ตรงนั้นเนี่ยเพิ่มเติมอีกทีนึงนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูข้างในกล่องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆนะครับของตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้กันก่อนครับ ก็ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้มาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบสาม Bionic ครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นชิป Apple เอ สิบสาม Bionic ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับในปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันแรงอยู่ครับ มันแรงมากๆเลยเนาะ ถ้าเอาไปเทียบกับฝั่งของ Android เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับเบอร์ต้นๆของ Android อยู่นะครับ แรมของเครื่องนี้เนี่ยก็อยู่ที่สี่กิกนะครับสี่กิกนะครับ ถามว่ามันเยอะไหม ผมก็ตอบเลยว่ามันจะอยู่ประมาณกลางๆครับ ก็คือไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปครับ มันก็พอใช้กับตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้ครับ คือมันเป็นชิป Apple เอ สิบสาม Bionic บวกกับตัวระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ที่มันมีการจัดการตัวการใช้งานของเขาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ถึงแม้ว่าแรมมันจะแค่สี่กิก แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ลื่นไหลมากๆครับ มันค่อนข้างที่จะไม่มีหน่วง ไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรเลยเนาะ ทั้งตอนเล่นโซเชียลต่างๆ ตอนเล่นเกมก็ไม่ค่อยจะหน่วงเท่าไหร่นะครับ ความจุที่มาตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ความจุนะครับ ก็จะมี หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ให้เลือกในตอนนั้น แต่ว่าถ้าในปัจจุบันนี้นะครับ ใครที่ไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีความจุ สองร้อยห้าสิบหก ให้แล้วนะครับ ถ้าเราไปซื้อในช็อปเนี่ยมันจะมีแค่ หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสีนะครับ สีเนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยถึง หก สีเลยเนาะในตอนนั้นนะครับ ก็มีสีดำเหมือนของผมนะครับ กล่องผมเนี่ยเป็นสีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ สีเขียว สีม่วง สีเหลืองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือสีแดงนะครับ ทั้งหมด หก สีนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยว่าเราต้องการสีไหนนะครับ มีให้ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแกะดูตัวเครื่องข้างในกันนะครับ หลายคนเนี่ยก็อาจจะเห็นการแกะกล่องของช่องอื่นๆมาแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ได้เล่าอะไรมากนะครับ ในส่วนของข้างในกล่องนะครับ อ่านี่เป็นกล่องเก่าเนาะ ก็คือกล่องเก่าเราจะเห็นว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะผมได้เอาตัวหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จอันเก่าเนี่ยไปทิ้งแล้วเรียบร้อยนะครับ คือผมไม่ใช้ละไอ้พวกนั้นน่ะมันแบบชาร์จช้ามากเลยนะครับ ก็จะไม่มีอะไร ถ้าใครซื้อนะครับมาซื้อ ในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นกล่องเล็กกันหมดแล้วครับ เราก็จะได้ตัวสายชาร์จแถมมาเนาะสายชาร์จที่มันเป็นหัว Type C นะครับอ่า True Lightning แบบเนี้ยแถมมาให้นะครับในกล่องเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่เป็นตัว ยี่สิบ วัตต์ของ Apple เนี่ยมาเพิ่มอีก หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถึงจะสามารถเสียบชาร์จได้เนาะถ้าใครไม่มีอะแดปเตอร์นะครับก็จะไม่สามารถชาร์จได้ ก็ลองดูก็ได้จะซื้อแบบของ Apple แท้ก็ได้ หกร้อยเก้าสิบ หรือว่าจะไปหาในตัวแอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ ที่มันมีแบบถูกกว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกล่องของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะเครื่องนี้ของผมเนี่ยผมใช้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับอันนี้บอกก่อนสภาพมันก็เลยค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับอ่าด้านหน้าเครื่องนะครับ กล้องอยู่ด้านบนเนาะปุ่ม power นะครับอยู่ฝั่งขวา ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ mute เสียงนะครับ unmute เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ unmute เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ไม่มีรูหูฟังนะครับ ส่วนรูชาร์จเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเนาะเป็นแบบ Lightning นะครับลำโพงจะออกตรงรูนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้อ่ะดูชัดๆนะครับ นี่ลองเทียบกับมือผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขนาดเครื่องเนี่ยจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ เล่นเกมก็ถนัดมือดี ตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับเขาก็จะมีขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็จอเนี่ยก็เป็นแบบ แอล ซี ดี ปกติเลยนะครับ แอล ซี ดี แบบ ไอ พี เอส ปกติเลยนะครับ แต่ว่าจะมีคุณภาพดีหน่อยนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็อยู่แค่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คูณ แปดร้อยยี่สิบแปด พิกเซล สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ เท่านั้นครับ ถ้าพูดตรงๆก็ค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเลยนะครับสำหรับตัวจอ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยก็เคลมว่าเป็นจอ ไอ พี เอส ที่มีคุณภาพแบบดีมากครับ คือเราลองมองดูเนี่ยจอมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีมากๆ การแสดงผลจอนะครับก็จะเป็นการแสดงผลแบบ True Tone นะครับ ภาพเนี่ยขอบเขตสีกว้างแบบ พี สาม นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า nit ครับ แล้วก็อัตรา contrast ของเขาก็ค่อนข้างจะน้อยเหมือนกันครับ ก็แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เนี่ยน้อยมากๆเลย จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่อย่างใดเนาะ มี Face ไอ ดี มาให้ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็สแกนหน้าเราได้เลยทันทีนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ เราพลิกมาดูด้านหลังก่อนนะครับ เราจะเห็นกล้องอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะครับ ก็คือจะมีกล้อง Wide แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับ Wide แล้วก็ Ultra Wide เนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ตรงเลนส์ Wide เนี่ยเขาจะมีรูรับแสงอยู่ที่ f หนึ่งจุดแปด ครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยเขาจะมีรูรับแสงอยู่ที่ f สองจุดสี่ นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เขาต่างกันเนาะ แล้วก็กล้อง Ultra Wide เนี่ยเขาจะจับภาพมุมกว้างเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีแล้วนะ ใครแบบที่อยากถ่ายภาพมุมกว้างในตัว iPhone สิบเอ็ด ก็มีให้แล้วนะครับ การซูมแบบ Optical เนี่ยสองเท่านะครับ แล้วก็การซูมแบบดิจิตอลเนี่ยได้สูงสุดถึง ห้า เท่าเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนมาให้แล้วด้วยนะครับ เป็นรุ่นแรกเนาะของ iPhone ที่มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ แฟลชแบบ True Tone นะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะได้สูงสุดอยู่ที่อ่ะ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส กันเลยทีเดียวครับ ก็คมชัดมากๆ ผมบอกเลยว่ากล้อง iPhone สิบเอ็ด เนี่ย คือมันดีมากๆครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วเอาไปถ่ายคอนเทนต์ทำ YouTube เหมือนผมเนี่ยคือแบบใช้ดีมากๆเลยครับ แล้วราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะครับในราคามือสองนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ แต่ว่ารูรับแสงของกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ละเอียดถึง โฟร์ เค แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกันเลยนะครับกับกล้องหลัง รุ่นนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้แค่เป็น สี่จี เท่านั้นครับ สี่จี แบบ แอล ที อี ระดับกิกะบิตครับ ก็ไม่ได้ถึง ห้าจี เนาะ ห้าจี เนี่ยจะเป็นรุ่น iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถรับ ห้าจี ได้ แต่ว่า สี่จี เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ในปัจจุบันนี้ สี่จี มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ กับในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของ ห้าจี เนี่ยก็ยังมีบางพื้นที่เนี่ยที่เขาแบบยังใช้ได้ไม่ดีอยู่เนาะอ่าถ้าใครแบบซื้อไปแล้วใช้ สี่จี ตอนนี้ก็ยังแบบใช้คุ้มอยู่นะครับ รองรับ Wi-Fi Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของโทรศัพท์ทุกเครื่องเนาะที่ต้องรองรับได้อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับก็มีความจุอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถ้าเราลองเอาไปเปรียบเทียบกับใน iPhone นะครับ รุ่นนี้นะครับเคยเป็น iPhone ที่มีแบตเตอรี่อึดที่สุดมาแล้วนะครับ ในปีนั้นนะครับ ในปีที่มีการเปิดตัวมานะครับ ก็เป็น iPhone สิบเอ็ด รุ่นนี้แหละที่แบตเตอรี่อึดกว่าตัว สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max ด้วยซ้ำนะครับ ในตอนนั้นนะครับ รองรับการชาร์จไวนะครับ ก็ชาร์จไวได้ เราในกล่องเนี่ยเขาก็แถมสายชาร์จไวมาให้อยู่แล้ว เราก็แค่ไปซื้อตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไวนะครับ มาเสียบชาร์จอ่าแค่นั้นนะครับ ก็เป็นการชาร์จไวให้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด วัตต์นะครับ ที่มันสามารถแบบชาร์จได้ กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ ตัว iPhone รุ่นนี้ ระบบเสียงก็จะเป็นระบบเสียงแบบรอบทิศทางนะครับ ก็คือเป็นเสียงสเตอริโอนะครับ เสียงจะออกทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะ ข้างบนเนี่ยเขาก็จะออกตรงรูลำโพงตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะออกตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็เป็นเสียงแบบรอบทิศทางนะครับ ก็รองรับตัว Dolby Atmos ด้วยนะครับ ในส่วนของลำโพง นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ ก็สเปคอื่นๆที่มันละเอียดกว่านี้เนี่ยมันก็มีออกมาค่อนข้างที่จะนานละ ผมก็มองว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาแค่สเปคแบบคร่าวๆเนาะที่มันแบบจำเป็นที่ต้องแบบใครที่จะซื้อในปัจจุบันนะครับควรที่จะรู้ไว้มาให้แบบชมกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใช้งานกันดีกว่าครับ ว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน part ของการเล่นโซเชียลนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหาในการเล่นโซเชียลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น Safari ต่างๆครับ เข้า Safari เนี่ยคือเข้าได้ทุกเว็บแน่นอน ไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกอะไรเลยครับ แล้วก็การเล่นโซเชียลต่างๆเนาะ พวก Facebook Instagram Line ต่างๆ YouTube นะครับ TikTok ต่างๆเนี่ยไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกเลยครับ คือเล่นได้ลื่นไหลอย่างแน่นอนครับ ตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อดีของตัวชิปตัว Apple เอ สิบสาม Bionic ด้วยนะครับที่มันยังทำได้แรงอยู่เนาะ ทั้งๆที่มันก็ผ่านไปประมาณ สอง ปีละ แต่ว่าก็ยังทำได้แรงอยู่ในปัจจุบันนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลย อันเนี้ยผมก็ไม่ต้องแบบเล่นให้ดูเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป คือมันเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วครับ ตรงเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ ในส่วนของตัวถ่ายสตอรี่ต่างๆเนาะ สตอรี่ ไอ จี Facebook ต่างๆ คือคุณภาพมันชัดแน่นอนครับ ก็ตามฉบับของ iPhone เลย เรื่องเนี้ยคือเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็กล้องถ่ายภาพนะครับ ก็อย่างที่เราได้รู้กันในสเปคไปแล้วนะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือจะมีกล้อง wide กับกล้อง ultra wide ครับ ผมบอกเลยนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ย ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลของเขาเนี่ย ทั้งตัว wide แล้วก็ ultra wide เนี่ย คือมันเป็นความละเอียดที่มันมีคุณภาพ มากๆเลยครับถ้าเทียบกับในปัจจุบันเอาไปเทียบกับหลายๆกล้องเนาะของฝั่ง Android เนี่ยการให้สีต่างๆมันก็ได้ค่อนข้างที่จะดีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูพวกสีต่างๆถ่ายออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปอัพลงโซเชียลได้เลยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรก็เอาไปอัพเอาไปโชว์เอาไปอวดอะไรได้เลยนะครับคือมันให้สีมาค่อนข้างที่จะตรงเลยหรือว่าถ้าใครจะเอาไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวแอปของเขาคือเราแต่งเนี่ยเราแต่งในตัวแกลเลอรี่ของเขาก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปแต่งในแอปต่างๆก็สามารถทำได้ง่ายมากครับคือแต่งได้ดีด้วยนะครับให้สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีโอเคเลยนะครับลองดูภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ก็แล้วกันนะครับว่ามันดียังไงเนาะคือมันดีมากๆเลยเราถ่ายส่งงานเราจะถ่ายงานต่างๆถ่ายถ่ายวิวถ่ายชีตอ่าถ่ายเอกสารต่างๆคือมันให้คุณภาพมาค่อนข้างจะดีเลยแต่ว่าผมมองว่าถ้าเอาไปเทียบนะครับเอาไปเทียบกับกล้อง Android ที่มันใน rate ราคานี้เนี่ยใน rate ราคามือสองนะครับอ่าของตัวเครื่องนี้เนี่ยในฝั่งของ Android เนี่ยมันอาจจะให้ลูกเล่นต่างๆที่มันอาจจะเยอะกว่าเนาะความละเอียดมันก็อาจจะเยอะกว่าแต่ว่าในเรื่องของสีสันเนี่ยผมก็มองว่า iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยครับในส่วนของภาพนิ่งผมก็ให้ผ่านนะการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับเขาก็มี Night Mode มาให้ด้วยนะครับเป็น iPhone รุ่นแรกนะครับที่มี Night Mode เนาะมันก็อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่นะครับในการถ่ายภาพ Night Mode กล้องหน้าก็เช่นกันนะครับกล้องหน้าเนี่ยก็ถ่ายได้ดีเหมือนกันเลยนะครับถ่ายปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปอัพลงโซเชียลได้ทันทีได้เหมือนกันครับหรือว่าจะไปปรับแต่งนิดนึงก็ได้ครับมันก็ให้สีให้แสงอะไรมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับกล้องหลังเลยนะครับผมก็ใช้ถ่ายบ่อยเหมือนกันนะครับในส่วนของกล้องหน้าในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับในตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เนี่ยคือมันให้คุณภาพวิดีโอเนี่ยดีเลยนะครับคือแบบดีแบบดีเลยนะครับคือตั้งแต่ iPhone ห้า เอส ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าคุณภาพวิดีโอของ iPhone เนี่ยมันดีตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยมาเทียบได้เลยถึงแม้ว่าตัว iPhone รุ่นนี้เนี่ยมันจะสองปีแล้วก็ตามครับแต่ว่าคุณภาพวิดีโอของมันก็ยังดีอยู่เดี๋ยวก็ลองกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยใช้ตัว iPhone สิบเอ็ด เนี่ยถ่ายได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาขึ้นให้ดูด้วยนะครับก็ดูไปพร้อมกันเลยว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับก็ลองชั่งใจดูเนาะว่าชอบไหมนะครับในคุณภาพของวิดีโอแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันดีมากๆครับมันก็แพ้แค่ iPhone รุ่นใหม่ของมันเท่านั้นครับก็คือ iPhone สิบสอง สิบสาม นะครับขึ้นไปเนี่ยมันก็แพ้แค่นั้นส่วนของฝั่ง Android เนี่ยผมมองว่ามันทำได้ดีกว่าหลายๆรุ่นด้วยซ้ำครับในราคาแบบท็อปๆเลยเนาะเนี่ยตัวเนี้ยราคาแบบหมื่นต้นๆนะครับของราคามือสองก็ยังทำได้ดีขนาดนั้นเลยมันดีมากๆเลยครับในส่วนของถ่ายวิดีโอกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนี่ยก็ชัดแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ทั้งสองนะครับเราเอาไปถ่ายงานเนี่ยคุณภาพของงานได้ดีอย่างแน่นอนอันนี้ผมก็รับประกันเนาะเพราะว่าผมก็ใช้ถ่ายอยู่ประจำนั่นเองครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีเกมมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเกมแรกที่ผมจะทดสอบเนี่ยคือ Cookie Run นะครับเป็นเกม Cookie Run Kingdom นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเนาะว่ามันเล่นได้ดีหรือเปล่าผมก็บอกเลยนะครับว่ามันเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัว Cookie Run Kingdom เนี่ยเขาจะกินทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะนะครับเล่นไปสักพักเนี่ยเครื่องจะร้อนแบบร้อนมากๆเลยนะครับก็จะทำให้เกมเนี่ยมีกระตุกบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับใครที่แบบเล่นในที่อากาศเย็นๆหรือว่าเล่นในห้องแอร์นะครับ อาการนั้นเนี่ยจะไม่มีเลยเนาะแต่ว่าถ้าใครเล่นแบบในห้องพัดลมห้องร้อนๆเนี่ยจะกระตุกนะครับในเกมนี้นี่นะครับ การเลื่อนอะไรก็ยังเลื่อนอยู่เนาะเพราะว่าเครื่องยังไม่ร้อนแต่ว่าถ้าเครื่องร้อนเนี่ย มันก็จะมีกระตุกให้เห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองลงแรงนะครับให้เพื่อนดูสักเกมแล้วกัน ต้องหาทีมที่มันชนะได้นะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะ นี่ ก็เลื่อนๆเลยนะครับในส่วนของการเล่นเกม นะยังไม่กระตุกอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่า ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเครื่องมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกมนี้มีกระตุกบ้างนะครับ โอเคเกม Cookie Run Kingdom ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู การรับของอะไรต่างๆเนาะ อืม ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะ นี่ครับการเลื่อนต่างๆก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ Cookie Run Kingdom เล่นได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลย โอเคอันนี้เป็นเกมแรกนะครับที่ผมจะทดสอบให้ดู เกมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ อาร์ โอ วี นะครับเดี๋ยวเรามาดู อาร์ โอ วี ไปพร้อมกันเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี แล้วก็จะบอกด้วยว่าผมปรับ ภาพเนี่ยแบบไหนนะครับการปรับภาพใน อาร์ โอ วี นะครับก็สามารถปรับได้แบบสูงสุดเลยนะครับแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เอช ดี เนี่ยก็ปรับได้สูงสุดเลยนะครับหรือจะเป็นการแสดงผลนะครับก็ปรับได้สูงสุดเลยนะครับรวมไปถึง Particle นะครับก็ปรับได้สูงสุดทั้งหมดเลยนะครับ นี่การปรับภาพของผมเวลาผมเล่นเกมผมผมก็จะปรับแบบสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี้ย มันก็กินสเปคแบบไม่เท่าตัว Cookie Run เหมือนเกมเมื่อกี้เนาะการปรับภาพสูงสุดเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ นี่เข้ามาในเกมละ อันนี้ปรับภาพสูงสุดเลยนะครับนี่จะเห็นว่ามันลื่นๆเลยเห็นไหม ก็ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้เล่นแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเล่นนานเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าผมลงแรงนะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วกันดูภาพว่ามันกระตุกอะไรหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่ามันเล่นได้ดีมากแต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ยเครื่องมันก็จะอุ่นขึ้นมาละเนี่ยเครื่องมันเริ่มอุ่นแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระตุกอะไรเนาะ เกมอื่นก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พับ จี หรือว่าจะเป็น ตัว เดี๋ยวเอานี้ก่อนหรือว่าจะเป็น Free Fire นะครับก็เล่นได้แบบดีเหมือนกันเลยนะครับ ดูนะครับก็ไม่กระตุกอะไรเลยก็เลื่อนๆเลยนะครับอันนี้ผมปรับภาพสูงสุดนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของการเล่นเกม อย่างที่บอกครับเกมอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็จะมีปัญหาที่แบบเกมแบบที่มันกินกราฟิกสูงๆนะเช่นพวก Cookie Run Kingdom หรือว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับพวกนั้นเนี่ย จะ มีหน่วงๆบ้างนะครับในการเล่นเกม แต่ว่าเกมพวกเนี้ยไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะพวก อาร์ โอ วี พับจี Free Fire พวกเนี้ย เล่นได้แบบสบายๆมากๆเลยนะครับ ปล่อยมันตายไป โอเคเดี๋ยวผมก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ การเล่นเกมเนาะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยสะดวกให้ดูเท่าไหร่นะครับผมมันเดี๋ยวมันแพ้ สรุปตัว iPhone สิบเอ็ด นะครับว่ามันเหมาะกับใครเนาะก็คือตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เนี่ยถ้าใครที่มีงบนะครับมามีงบในหมื่นต้นๆเนี่ยก็ลองหามาใช้ดูได้ครับอยากได้แบบโทรศัพท์ที่ทำได้ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลการเล่นเกมการดูหนังอะไรฟังเพลงต่างๆรวมไปถึงการเอามาทำงานในด้านการถ่ายภาพนิ่งในการถ่ายวิดีโอตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครแบบมีงบเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็อาจจะเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด Pro ก็ได้ก็ตั้งใจดูแต่ว่าถ้าใครจะซื้อนะครับแล้วมันจะมีมือหนึ่งเนาะมือหนึ่งแล้วก็มือสองครับมือหนึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็ยังหาได้อยู่นะครับในช็อปของตัว Apple เลยนะครับมา Apple Store ต่างๆจะสั่งผ่านหน้าเว็บก็สามารถสั่งได้นะครับราคามือหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับในรุ่นของตัว หกสิบสี่กิกคือรุ่นเริ่มต้นครับแล้วก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทผมมองว่าถ้าเราจะไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยเราไปเอารุ่นอื่นที่มันดีกว่าจะดีไหมเพราะว่าตัว iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับหรือว่าถ้าอยากได้เครื่องนี้จริงๆก็ไปมองหามือสองดีกว่าครับราคามันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับอ่าก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่สภาพของเขาเนาะว่ามันสภาพดีน่าใช้แค่ไหนครับถ้าเครื่องดีๆหน่อยก็อาจจะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะในรุ่นที่มันแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับก็ลองหาดูได้เนาะบางคนแบบบางคนอาจจะซื้อมาแล้วก็เอาเอาไปเปลี่ยนแบตนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวๆแล้วแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับคือยาวๆในที่นี้เนี่ยก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีเนี่ยเป็นอย่างต่ำสามารถใช้ได้แน่นอนครับในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยเนาะมันก็จะเสียแค่ตรงจอนี่แหละนะครับที่มันอาจจะดูแบบ drop ลงไปเนาะที่มันอาจจะทำให้เครื่องนี้เนี่ยมันดูแบบไม่น่าใช้นะครับก็จะเสียแค่จออย่างเดียวเลยนะครับที่ผมหาเจอเนาะในข้อเสียของเขาในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ดีหมดครับไม่ว่าจะเป็นพวก อ่าชิปประมวลผลนะครับอ่าพวกกล้องเนาะพวกแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยคือดีหมดเลยพวกเสียงนะครับอ่ะคือดีหมดเลยนะครับก็เสียอย่างเดียวจริงๆสำหรับตัว iPhone รุ่นนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะในการรีวิว iPhone สิบเอ็ด
ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง CPUMe ของผมนะครับทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับก็จะมีทั้ง สอง ช่องทางเลย ผมก็จะลงคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับไปกดติดตามกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ